สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ อันนี้ก็เข้ามาเก็บสภาพใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพก่อนทำนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสภาพที่ก่อนทำนะครับ เดี๋ยวเราก็จะรื้อเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะ เจ้าของก็ อ่าเลือกสีมาเป็นสีเขียวนะครับ จะเป็นเวฟ อาร์ สีเขียวเทานะครับ อันนี้เราก็จะทำให้มันตรงรุ่นเป็นเวฟ อาร์ เลยนะครับ เพราะตอนนี้กระแสเวฟ อาร์ ก็ มาได้นะครับผม อันนี้ก็คือสภาพ ของลูกค้าที่มานะครับ นี่เราก็จะรื้อเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ พวกอะไหล่เดิมนะครับ เราจะเบิกเป็นของแท้เดิมทั้งหมดเลยนะ นี่เลยครับ อ่ะเราก็จะ ปรับใหม่แก้ใหม่นะครับทำใหม่ ก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตอนทำออกมาแล้วนะครับ สภาพจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็รื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สภาพก็ สงครามโลกมาเลยนะครับ อันนี้ก็ลูกค้าไม่ได้เก็บโครงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะล้างโครงทั้งทั้งหมดเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงสเปรย์แว็กนะครับ ของ ที ที Super Wax แล้วก็เดี๋ยวเครื่องนะครับ เราจะได้ยกลงนะครับ แล้วก็เอาไปยิงทรายน้ำใหม่ นี่สภาพเครื่องก็จะเป็นพวกคราบดินแดงนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ล้างนะครับ เก็บนะครับผม เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ชุดปั๊มลาดนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นปักข้างนะครับ แล้วก็ใส่จาน บี ยู นะครับ เปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรต่างๆนะ นี่เลยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้นะครับก็เป็นสภาพนะครับที่ ใส่อะไหล่แล้วนะครับ แล้วก็ประกอบแล้วนะครับ แล้วก็ทำสีไปบางจุดแล้วก็เบิกอะไหล่ด้วยนะครับผม ก็มาดูภายในก่อนก็ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกสายไฟนะครับ สายไฟเมนพวกอะไรเราเบิกใหม่หมดนะครับ ไอ้ตัวคอยชาร์จตรงนี้เราไม่ได้เบิกนะ ไอ้ตัวคอยหัวเทียนตรงนี้นะครับ เราไม่ได้เบิก ก็ตามงบลูกค้าเลยนะครับ ผมที่เราทำนะครับ ก็ตามงบลูกค้าเลยนะครับ แล้วก็อ่ะแข้งก็ทำสีใหม่เรียบร้อยนะครับผม นี่นะ แล้วก็พวกท่อก็เบิกใหม่นะครับ เดินคอใหม่นะครับผม เราก็เดินคอท่อใหม่อะไรใหม่นะครับ อ่า เสื้อฝาแข้งกลาง ยิงทรายน้ำใหม่หมดนะครับผม คอลงคอลีดคาบูพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยิงทรายน้ำใหม่หมดนะครับ ตอนแรกรถคันนี้เป็นสตาร์ทเท้านะครับ ลูกค้าก็สั่งให้แปลงเป็นสตาร์ทมือนะครับ เราก็แปลงสตาร์ทมือให้เรียบร้อยนะครับ ดงใดเราก็ยิงทรายน้ำให้ใหม่ทั้งหมดนะครับผม รายละเอียดเราก็เก็บ แทบจะทั้งคันนะครับ แทบจะทั้งคันนะครับ ยันใต้เบาะนะครับ ใต้เบาะเราก็เก็บนะ อ่ะ อันนี้ถังน้ำมันแท้เบิกนะครับ ฝาเดโทน่าแท้นะครับ เบิกเบาะนะครับ เบาะก็เบิกใหม่นะครับ เบาะแท้เบิกใหม่ทั้งหมด U-box นะครับ U-box บูท U-box นะครับ พวกฝาปิดแบตพวกอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็จะเก็บใหม่หมดนะครับผม รายละเอียดเล็กๆน้อยๆยันน็อตเลสยันข้างใต้เลยนะ อ่ะ นี่นะครับส่วนใต้เบาะก็จะเป็นประมาณนี้นี่นี่นี่หัวหูหูเกลียวหมวกก็ชุบโครเมียมไว้ด้วยนะเพื่อนๆนะนี่ผมก็ใช้แบบชุบโครเมียมไว้ด้วยนะครับ แล้วก็พักเท้าพักเท้าตัวนี้จะเป็น เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ แปลงอ่า จะเป็นพักเท้าจระเข้ที่เขาเรียกกันนะครับพักเท้าจระเข้ นี่ประมาณนี้เลยลั่นๆแล้วก็โช้คหลังก็จะเป็นโชว่าเทคสองแท้นะครับนี่จะเป็นหัวพริกไทยด้วย นะครับจะเป็นหัวพริกไทยด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมไล่ต่อไปเลยครับอันนี้จะเป็นคาสตาร์ท เค เอ็กซ์ แท้นะครับ อันนี้ใส่โชว์สวยงามได้นะไม่สามารถใช้งานได้นะครับอันนี้ก็แต่งใส่โชว์สวยงาม ประมาณนี้อ่ะดูข้างบนนะครับด้านบน ด้านบนก็มีนี่นี่ปั๊มบนนะครับปั๊มบนเราใส่เป็นโลโก้ขาวนะครับ อันนี้เป็นโลโก้ขาวนะครับก็สีเขียวก็จัดเซตเขียวไปเลยนะครับเม็ดโคเคนเขียวนะครับแล้วก็ ฝาเดโทน่าเขียวนะครับฝาเดโทน่าเขียวนะครับ ก็จะให้มันกลืนไปกับตัวรถเลย นี่นะครับมาไปแฮนเดย์เขียวนะครับไปแฮนเดย์ก็ใส่สีเขียวเลย นี่ข้างบนเป็นกันสะบัด O-ring เลเซอร์นะครับ ก็ใส่เป็นประมาณนี้นะครับ O-ring เลเซอร์นะครับผมอันนี้ใช้งานได้จริงนะครับอันนี้ใส่แบบไม่ต้องเชื่อมโครงด้วยนะขากันสะบัด นะครับแบบไม่ต้องเชื่อมโครง ดูด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเป็นปักข้างโลโก้แดงนะครับอันนี้เราก็ได้มือสองมาราคาไม่แพงแล้วก็ขายต่อให้ลูกค้าไปนะครับพร้อมสายพร้อมหัวอะไรอย่างนี้นะอ่าจบประมาณนี้เลยสวยๆเลยแล้วก็จานหน้านะครับคือทางร้านใช้ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะครับ บี ยู หกสิบเก้า นะครับก็จะมีหลายลายหลายสีนะครับลองเลือกกันดูได้ใครสนใจนะส่วนล้อนะครับล้อจะเป็นทรง A นะครับงานเทียบแท้เลยนะครับตัวนี้งานสวยๆมากนะครับอาจจะเลอะนิดนึงนะครับเพราะยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเพิ่มนะครับผม อ่ะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมกลับรถให้ดูอีกหนึ่งฝั่งแล้วกัน นะครับอีกหนึ่งฝั่งก็ เก็บพวกน็อตเลสนะครับเป็นพวกน็อตเลสนะภายในเครื่อง อ่ะผมกลับรถก่อน ใครสายปั้นนะครับใครอยากปั้นก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ นี่เลยนะ นี่ อีกฝั่งก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ ฝาปิดแคมนะครับเราก็ใช้ของแท้เดิมไปชุบเงานะครับไปชุบโครเมียมมานะครับพวกอ่า ตัวดันโซ่อะไรเงี้ยเราก็เบิกใหม่นะครับผม งานพวกนี้เราชุบหมดนะครับไล่น็อตเลสอย่างข้างใต้นะ นี่ข้างใต้ท้องนี่เราก็น็อตแข็งกงแข็งกลางก็ใส่เป็นน็อตเลสหมดนะครับข้างใต้ท้องก็เป็นน็อตสแตนเลสทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวผมเอียงให้ดู นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับผมก็ยังเหลือเก็บอย่างนี้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเหลือเบิกกิฟนะครับเบิกกิฟล็อกสายยางน้ำมันอันนี้เหลือเหลือเบิกอีก สามสี่ ชิ้นอีก สามสี่ ตัวกิฟล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นของเดิมศูนย์นะ ประมาณนี้หลังก็โชว์ว่าแบบนี้เลยนะครับ ไม่ติดโซ่ไม่ติดสเตอร์นะครับไม่ติดโซ่ไม่ติดสเตอร์นะตัวนี้นะ อ่ะประมาณนี้ คันนี้ก็ทำเป็นสเต็ปเครื่องเดิมนะครับเป็นสเต็ปเครื่องเดิม สตาร์ทมือนะครับ ง่ายๆแต่ตอนนี้คือคาบูยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะต้องเบิกคาบูใหม่เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นคาบูเดิมติดรถของลูกค้ามานะครับมันเป็นคาบูไม่แท้นะเดี๋ยวเราก็ต้องเปลี่ยนคาบูใหม่ทำใหม่นะครับอันนี้ก็คือเหลือเก็บอีกนิดนึงเดี๋ยวไปดูตรงประกอบดูก่อนนะครับว่าประกอบมาแล้วนะครับทรงรถอาจจะเสร็จออกมาแล้วจะสวยประมาณไหนนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวตามไปดูตอนประกอบเลยครับผม นี่นะครับตอนนี้ก็เริ่มให้ช่างไล่ประกอบนะครับก็ไล่ประกอบท้ายประกอบบังลมในนะครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบให้เป็นทรงดูก่อนนะครับว่าจะออกมาประมาณไหนนะเพราะว่าผมว่าสีเขียวสวยนะครับผมว่าสีเขียวสวยดี นะครับผมเขียวเทาเรียบๆนะครับตัดกับสีแดงนิดหน่อยนะครับตัดสีแดงล้อหมากรุกก็คือว่าสไตล์นี้ก็คือผมว่าดูดีนะกำลังดีเลย นะครับไม่ไม่แบบว่าหวือหวาจนเกินไปนะครับยัง step แบบ อ่าโทนกำลังเรียบๆนะครับเรียบๆสวยๆนะโทนประมาณนี้นะครับเพราะตอนแรกลูกค้าจะเบิกของเทียมชุดสีเทียมนะผมก็เลยบอกว่าเพิ่มอีกหน่อยก็ได้ครับเพิ่มอีกนิดนึงเพิ่มอีกไม่กี่พันบาทก็เบิกชุดสีแท้ไปเลยพอทีนี้เบิกชุดสีแท้เสร็จปุ๊บก็เลยลามปามมาแท้ทั้งหมดเลยนะครับก็มีแค่ล้ออย่างเดียวนะครับที่ยังไม่แท้นะอ่ะก็เดี๋ยว มันดูอีกทีนะครับว่ารถอะเสร็จแล้วอะขี่เป็นยังไงนะครับเพราะคันนี้ก็คือทำทำเครื่องกับเราไปด้วยนะครับก็คือลูกเดิมนะครับ อ่าเปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้านนะครับเปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้านเปลี่ยนของภายในอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้รถมันขี่นิ่มขึ้นนุ่มขึ้นนะครับลูกค้าก็ step เดิมๆนะครับเน้นไว้ใช้งานนะครับขี่ส่งพระขายพระเพราะลูกค้าเขาขายพระนะครับขายพระรับเช่าพระอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็จะเอาไว้ขี่ไว้เช่าพระซื้อพระขายพระอย่างนี้นะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูตอนประกอบเสร็จนะครับว่าจะออกมาแบบไหนแล้วก็เดี๋ยวไปลองดูการขับขี่นะครับว่าจะขับขี่ออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับผมเก้าห้าร้อยหนึ่งครับ โซฮอ เดี๋ยวนี้เติมน้ำมันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปลองขี่ดูว่าพวกเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างนะอย่างพวกเบรกหน้าหลังนะครับแล้วก็เช็คระบบไฟนะไฟเลี้ยวแต่นะครับหรือว่าไฟท้ายอะไรเงี้ยมันติดครบหรือเปล่านะครับก็ต้องเช็ครถก่อนส่งนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเติมน้ำมันแล้วก็ลองขี่ดูก่อนนะครับก่อนส่งผมก็ต้องลองขี่ดูก่อนนะครับขี่ใช้งานขี่ใช้งานเลยนะครับประมาณ สี่ห้าสิบ โลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องขี่ลองขี่ใช้งานครับก่อนที่จะส่งกับลูกค้านะครับ อ่ะนี่ครับ ไปครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมคันนี้ก็เตรียมส่งให้ลูกค้านะครับแต่ก็เดี๋ยวขอลอง test รถดูก่อนนะครับลอง test ลองใช้งานดูก่อนนะครับตามที่ผมบอกไปเดี๋ยวลองขี่ใช้งานก่อนแต่คือสภาพโดยรวมนะครับรถก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าอะไรจุกจิกอะไรยังไงก็เปลี่ยนให้ไปแล้วนะครับก็เหลือแค่ลูกค้าเขาจะเบิกคาบูมาเองนะคันนี้นะลูกค้าเขาจะเบิกคาบูมาเปลี่ยนเองนะครับก็เดี๋ยวให้เขาเบิกมาแล้วเดี๋ยวทางเราจะเปลี่ยนใส่ให้เพราะว่าตอนนี้ตอนขี่มาเมื่อสักพักเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับอาการรถมันมีค้างๆนิดนึงนะครับอาการรถมันค้างๆนิดนึงคือรถมันเดินไม่ค่อยเนียนนะครับเดี๋ยวลูกค้าเขาจะเอามาให้เราเปลี่ยนเองนะครับรายละเอียดโดยรวมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเวฟ เวฟ อาร์ คันนี้นะครับตอนแรกก็แปะเป็นสติกเกอร์ S อะไรมาผมก็แนะนำว่าเวฟ อาร์ ก็มาได้นะครับเวฟ อาร์ นี่ก็คือมาได้เลยนะครับชั่วโมงนี้คือจะเวฟ S เวฟ อาร์ หัวเถิกหน้าแหลมมาได้หมดนะครับมันอยู่ที่การแต่งของเรานะครับมันอยู่ที่การแต่งแล้วก็การดีไซน์ของเราเราชอบรถแบบไหนนะครับเราแต่งแบบนั้นเลยนะครับไม่ต้องไปบอกว่าเอ้ยเวฟ อาร์ มาไม่ได้เวฟนู่นนี่นั่นมาไม่ได้มันไม่เกี่ยวครับมันมาได้หมดมันอยู่ที่เราจะแต่งแบบไหนเท่านั้นเองนะครับผมอ่ะดู detail โดยรวมรอบๆนะครับ detail รถโดยรวมรอบๆเข้ามาดูเลยเพื่อน นี่นะครับก็ detail รอบๆก็ประมาณนี้เลยครับผมไม่ว่าเป็นโช้คหน้าอันนี้เราก็เบิกใหม่นะครับอันนี้โช้คก็เบิกใหม่แต่ก็คือดำๆหน่อยเดี๋ยวไปเช็ดออกนะครับพวกเบิกทั้งหมดเลยนะครับดงดุมเนี่ยอ่ะดูฝั่งนู้นเพราะตอนแรกของลูกค้ามาเป็นเทียมหมดเลยนะครับโช้คหน้ามาก็เป็นเทียมนะครับดุมดุมหน้ามาก็เป็นของเทียมนะครับแล้วก็จับใส่เปลี่ยนแท้หมดนะแล้วก็ใส่โซ่ไฟหน้าไฟหน้าเราก็เป็นโคมฟ้านะครับใส่เป็นสีโคมสีฟ้านะครับให้มันดูอ่ามีอะไรมากขึ้นนิดนึงนะครับก็จะคล้ายๆเหมือนพวกไฟไฮบริดอะไรอย่างนี้นะอ่าเป็นไฟสีฟ้าอันนี้เป็นแท้เบิกศูนย์เลยนะไฟสีฟ้าเป็นแท้เบิกศูนย์เลยนี่นะครับผมเราก็จะเบิกแท้หมดท่อแท้เดิมเราก็เบิกใหม่ทั้งหมดนะครับแล้วก็ตอนแรกมันมาเป็นท่อเทียมมาท่ออะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็เปลี่ยนใหม่หมดนะครับเดินคอเลสเส้นเดียวพอท่อไม่ต้องผ่าเงียบๆเดิมๆเดินนิ่งๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถเดิมๆเงียบๆนิ่งๆก็คือเบิกท่อเดิมไม่ต้องผ่าแล้วก็เดินคออย่างเดียวนะครับแล้วก็สวิงอาร์มเบิกใหม่สเตปพักเท้าแท้เบิกใหม่หมดนะครับผม อ่าฝาดำแท้เราก็เบิกใหม่ยันผ้าบงผ้าเบรกด้านในลูกเบี้ยวรายละเอียดอื่นๆเราก็เบิกใหม่ทั้งหมดนะครับมือลิงก็จะเป็นขาตรงซูซูกิแท้นะครับน็อตเลสเราก็ไล่เก็บทั้งคันอ่ะฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกบังโซ่นะครับผมดูบังโซ่แท้ก็เบิกใหม่นะครับรายละเอียดเราก็ไล่เก็บ แทบจะทั้งหมดนะครับเราไม่กล้าพูดว่าเบิกทั้งคันเบิกทั้งคันของเราก็คือต้องเบิกทุกหน้าของ part รถนะครับอันนี้ก็คือเราเบิกบางจุดนะครับให้ออกมาดูดีโดยประมาณนี้นะครับผมขาตั้งคู่ขาตั้งเดี่ยวตรงนี้สำคัญเลยนะครับต้องเปลี่ยนเพราะว่ามาเดิมๆเก่าๆมันจะเก่ากังสกปรกมากนะครับตรงนี้ต้องเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับโดยรวมแล้วก็เป็นประมาณนี้ยังไงก็ขอฝากนะครับคันนี้ไว้หน่อยนะครับขอฝากเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อาร์ คันนี้ไว้ด้วยนะครับส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับอยากจัดสภาพอยากใส่อะไรแต่งนะครับไม่ว่าจะมีของมาให้ประกอบหรือว่า มีอะไรมาให้ประกอบป่าทุกสีสายนู่นไฟนี่ก็ทางร้านยินดีรับทำนะครับยินดีให้บริการทุกรูปแบบนะครับ อยากสอบถามข้อมูลนะครับติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า แปด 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 สี่ แปด เจ็ด เก้า เจ็ด ตามนี้นะครับหรือว่าใครอยากสอบถามครับก็จะมีเพจนี่นะครับ HONDA Shop นะครับแล้วก็ Facebook ส่วนตัวก็คืออันสำเร็จนะครับก็สามารถทักเข้ามาได้ทุกช่องทางนะเพื่อนๆนะยังไงคลิปนี้นะครับขอฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมก็ผมก็จะมาลงคลิปให้บ่อยๆนะเพื่อนๆนะสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากเลยนะครับผมที่ติดตามกันดูนะครับขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับ